สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสุภูสุคนนะครับผม วันนี้ได้เมนูสองอย่าง ได้ป่นปลาดุกครับ แล้วก็ก้อยเนื้อโอ้ โอ้ ลมแห้งๆครับ เบิดฝนแล้วก็มาลมนะครับ ฝนหากระเบิดมือก่อน มือก่อนนี่แหละ ผู้ใดพากันตากข้าวกะ ฟ้าวเอาให้มันทันเด้อพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้ ปลายมรสุม ดึกก่อน อืม คือได้ ผักกระเดา อืม ขมอำลำ อืม อืม โอ้คำใหญ่อยู่นะ ผักกาดดอก หวานๆเลย อืม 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 ผักหอม อืม โอ้โหลูกโดด ใหญ่กระดอกกระเดี้ย อืม ป่นปลานี่ที่เด็ดเลยครับ นี่ อืม โอ้ อืม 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 หวานครับ ผักกาดดอก อืม ตรงกกเพิ่นนี่สิหวานแฮงครับผักกาดดอกนี่ อืม จั่งซี้เลย เข้ากันดีคักครับกับป่นกับลาบ ได้สองเมนูคู่กันเลยครับมื้อนี้ โอ๊ย ลืมเอาช้อนมาซด อืม โอ้ลม ลมแบบแฮงแฮงอีหลีครับลม ลึก อืม อีกจะคำก่อนจากก่อนลา อยู่ บ่แม่นหยังกินน้อยนี่ผมกินคำใหญ่นะครับ แบบว่าข้าวเหนียวคำใหญ่ๆอะนะ คุยใส่ บ่พอสิบคำอยู่จึก รับประกันนะครับผมกินคำใหญ่ๆนี่ แซ่บครับ สองเมนูป่นปลาดุกกับ ก้อยขมๆเอามากินแซ่บๆให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งให้ได้คืออยากนำกันนะครับผมคลิปหน้าเมนูใดเราติดตามเรารับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องก่อนจากก่อนลาขอขอบคุณขอบคุณครับ ทุกการติดตามทุกการรับชมทุกๆกำลังใจนะครับผมที่มอบให้เก้งน้อยมาโดยตลอดนะครับผม มื้อหน้าฟ้าใหม่เจอกันนะครับผมมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ